สำหรับใครที่ถามถึงละครภาคต่อความรักระหว่างมนุษย์กับเงือก รักนี้หัวใจมีครีบไม่ต้องรอกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าช่องสามเตรียมส่งครีบนี้หัวใจมีเธอลงจอเร็วๆนี้แล้ว งานนี้คู่พระนางมิว ลักษณ์นาราและป๊อป ฐากูรเข้ามาการันตีความสนุกเองเลยล่ะค่ะ
ไอ้ยาสมกับเป็นติ่ง original ของรักนี้หัวใจมีครีบจริง ๆ เลยค่ะ แม้ตอนอวสานรอบ rerun เมื่อวานนี้ พระนางป๊อป ฐากูร มิว ลักษณ์นาราก็ไม่พลาดตั้งใจดูแบบไม่กระพริบตากันเลย แถมยังดีใจที่ละครครีบนี้หัวใจมีเธอกำลังจะลงจอกับภาคสองนี้ที่เนื้อเรื่องต่อเนื่องกับรักนี้หัวใจมีครีบ แต่เพิ่มความมันพยาคายิ่งกว่าเดิม เพราะเสริมทัพนักแสดงน้องฝ้ายพัฒนันเงือกตัวน้อยที่ว่ายน้ำเก่งสุดๆ แถมได้สาวเอสเธอร์สุปรีลีลามาเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยทางทะเล โดยภาคนี้นางเอกมิวฟิตซ้อมทักษะการว่ายน้ำมาเป็นอย่างดี พร้อมกับผือครีบใต้น้ำให้คุณผู้ชมได้ดูกันในละคร ครีบนี้หัวใจมีเธอเริ่มวันอังคารหน้านี้แล้วค่ะ
รับรองว่าภาคนี้ถ้าใครคิดถึงนางเงือกแล้วก็คิดถึงการพูดเป็นกลอนภาคนี้จัดเต็มมาให้เลยค่ะ
ครับเรายังมีแบบภาพบรรยากาศทะเลธรรมชาติสวยๆที่สวยงามมากขึ้น
ใช่
โดยน้องมิวเนี่ยโหลงทุนไปแหวกว่ายจนถึงที่ทะเลเลยนะอันดามันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
ก็
ว่ายจนว่ายจนหางแตกแตกแล้วแตกอีกนี่เห็นไหมมีภาค่แรกออกมาแล้วแล้วก็ทำให้แบบทุกคนแบบมารื้อฟื้นความทรงจำกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับภาคแรกแล้วก็มาติดตามภาคที่สองของเรา
ก็ชิน ใช ใช่